สัปดาห์แรกของละครกล้าทะเลเรื่องราวของชาวมอร์แกนที่ได้รับผลกระทบจากการล่วงรู้ความลับ กลายเป็นคอนเทนต์มาแรงประจำสัปดาห์ค่ะ เป็นอันดับหนึ่งของแอปพลิเคชัน VIPA และ
เจ้าไปเจอที่ใต้ทะเล
VIPA .me
กล้องมันยังดูใหม่อยู่เลยอะ
ตามมาด้วยละครที่เพิ่งลาจอไปอย่างตำรับแม่อาชญาโกง
มึงคิดว่ามันใช้ได้ปะ
รายการยินดีที่ได้รู้จัก และละครปาตานีที่รักค่ะ
ถ้ามันหลุดไปให้ไกลอย่างเนี้ย มีปัญหาแน่นอน
ตอนนี้ชาว X เริ่มมีแซวแล้วนะคะว่ามี อี พี ไหนบ้างที่กาเอนะคะพระเอกของเรื่องจะไม่ได้วิ่งหนี เพราะที่ผ่านมาชายชุดดำตามหนักมาก ก็ต้องลองมาดูคืนนี้กันนะคะว่าจะวิ่งอีกหรือเปล่า
รู้จักพวกมันดี ถ้ามึงเลี่ยงพวกมันได้อะ ก็พยายามเลี่ยง
พลอยเนี่ยสังเกตเห็นว่ามีคนแปลกหน้ากำลังจับจ้องตัวเองอยู่
จะต้องวิ่งหนีไปถึงเมื่อไหร่
จึงโทรเตือนกาเอให้ระวังตัว ขณะที่ความสัมพันธ์ของพลอยกับกาเอก็พัฒนาอย่างคลุมเครือค่ะ
เข้าใจชีวิตเข้าใจคนอื่น มึงต้องพาตัวเองไปอยู่โลกภายนอกให้มากพอ
กาเอกำลังไปได้ดีกับงานใหม่ขณะที่ฮุกเริ่มไอหนักขึ้น
จะได้รู้ว่าชอบอะไรไม่ชอบ
นานุยค่ะรู้สึกกังวลรีบโทรบอกข่าวกาเอ
ที่โป้งภพเป็นอะ
จะมีซีนวิ่งหนีอีกไหม
มันหนักมากไหมอะ
ติดตามชมคืนนี้หลังจบรายการไทยบันเทิงได้เลยนะคะ
เหมือนปอดอักเสบนะ ตอนที่ฟังเสียงปอดมันเสียงมันผิดปกติไหม